สวัสดีครับผมรองศาสตราจารย์ดร.วิรศักดิ์ ฮาดดาครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม นายกสมาคมอบต.แห่งประเทศไทยครับด้านที่2นะครับนั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องการเปิดสถานสงเคราะห์สัตว์นะครับนั่นก็คือว่าที่พักพิงของสุนัขนั่นเองครับซึ่งขณะนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามนะครับได้เข้าสภาเรียบร้อยและตอนนี้ได้ดำเนินการนะครับ เฟสแรกเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็จะเฟสที่2เฟสที่3นะครับอันนี้นะครับคาดว่าจะแล้วเสร็จนะครับปลายเดือนสิงหาคมในเฟสแรกนะครับ
สวัสดีค่ะ ในนามตัวแทนกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ตามนโยบายของท่านรองศาสตราจารย์วิรศักดิ์ ฮาดดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามในการแก้ปัญหาสุนัขจรจัดในพื้นที่ตำบลคลองสามโดยทางท่านนายกจะจัดสร้างศูนย์พักพิงสุนัขในเขตพื้นที่หมู่ 16 วันนี้เราจะพาทุกท่านไปดูความคืบหน้ากันค่ะ ค่ะและนี่เราก็ถึงแล้วนะคะ ศูนย์พักพิงสัตว์องค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเข้าไปดูที่อาคารกันค่ะ ค่ะ ความคืบหน้าของศูนย์พักพิงสัตว์หมู่ที่ 16 ขณะนี้ตัวโครงสร้างของเราในเฟส1ได้ดำเนินการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อยู่ในขั้นตอนคณะกรรมการตรวจรับ ซึ่งจะแล้วเสร็จภายในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะและในขั้นตอนต่อไปนะคะ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมจะดำเนินการออกข้อกำหนด และแนวทางในการรับสุนัข ซึ่งคาดว่าจะสามารถรับสุนัขได้ในเดือนตุลาคม โดยเราจะรับเป็นสุนัขจรจัดก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมสถานที่รับสุนัขกันค่ะ ค่ะและนี่ก็คือความคืบหน้าของศูนย์พักพิงสัตว์หมู่ที่ 16 นะคะ ดิฉันก็จะติดตามความคืบหน้ามารายงานให้ทุกท่านทราบเป็นระยะระยะ โดยทุกท่านสามารถติดตามรายละเอียด และความคืบหน้าได้ทางเพจ Facebook ของท่านรองศาสตราจารย์วิรศักดิ์ ฮาดดา และทางเพจองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามขอบคุณค่ะ